สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนเมืองเลยทุกคนนะคะ คุณครูขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่การเรียนออนไลน์ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ คุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูมีชื่อว่าคุณครูดุลฤดี อุปหาสชื่อเล่นชื่อคุณครูตี้ค่ะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นี้นะคะ นักเรียนจะได้รับหนังสือเรียนทั้งหมด 2 เล่ม เล่มที่ 1 คือเนื้อหาบทเรียน และเล่มที่ 2 นั่นก็คือแบบฝึกหัด หนังสือเรียนของเราจะเป็นหนังสือเรียนของสสวท หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนที่คุณครูขึ้นให้ดูนี้ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นี้ นักเรียนจะได้เรียนทั้งหมด 4 หน่วยการเรียนรู้ ตลอดปีการศึกษา เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างง่าย บทที่ 1 การปัดกวาดเช็ดถูจัดตู้จัดโต๊ะ ซึ่งตัวชี้วัดที่เราใช้ในบทนี้คือการแสดงลำดับขั้นตอนการทำงาน หรือการแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้ภาพสัญลักษณ์หรือข้อความ ก่อนอื่นคุณครูอยากให้นักเรียนเข้าใจปัญหาก่อนนะคะ ในชีวิตประจำวันของมนุษย์เราต้องพบกับปัญหามากมาย ปัญหาต่างๆที่นักเรียนพบนั้นหลายปัญหาสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง เช่น การลืมสิ่งของที่จะนำไปโรงเรียน นักเรียนอาจจะแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการเขียนข้อความเตือนไว้ในตำแหน่งที่เห็นได้ชัดเจน ก่อนจะออกจากบ้าน หรือบางปัญหานอกจากจะเกิดกับตัวเราแล้วยังส่งผลถึงผู้อื่นด้วย เช่น การเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทิ้งไว้แล้วลืมปิด หลังเลิกใช้งาน เราอาจจะแก้ปัญหานี้ได้ด้วยวิธีการเขียนป้ายเตือนให้ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกครั้ง เมื่อนักเรียนเข้าใจปัญหาแล้ว ต่อไปมาดูเรื่องของการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ ในชีวิตจริงของเรานี่มีปัญหามากมายที่เราต้องแก้ไขหลายอย่าง เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ขั้นตอนการแก้ปัญหาจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่นักเรียนควรจะรู้ เมื่อมีการเรียนรู้ขั้นตอนการแก้ปัญหาแล้ว จะช่วยให้แก้ปัญหาได้ถูกต้องรวดเร็ว ขั้นตอนในการแก้ปัญหาเบื้องต้น มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะ มาดูกัน ข้อที่ 1 พิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา นั่นก็หมายถึงว่านักเรียนต้องรู้แล้วว่าปัญหาคืออะไร ข้อมูลที่เข้ามามีอะไรบ้าง ขั้นที่ 2 เมื่อนักเรียนทราบว่าปัญหาคืออะไรแล้ว นักเรียนต้องมีการวางแผนการแก้ไขปัญหา วิธีการแก้ไขปัญหาควรทำอย่างไร ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร นี่คือการวางแผนการแก้ไขปัญหานะคะ ขั้นที่ 3 เมื่อมีการวางแผนการแก้ไขปัญหาแล้ว การลงมือแก้ปัญหา การลงมือแก้ปัญหาก็คือการแก้ปัญหาตามแนวทางที่กำหนด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ และสุดท้ายขั้นที่ 4 คือ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา คือเราต้องตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ว่าตรงตามที่เราต้องการหรือไม่ นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ สิ่งที่คุณครูพูดมานักเรียนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่การแก้ปัญหาที่คุณครูพูดให้นักเรียนฟังนี้เป็นการแก้ปัญหาอย่างง่าย เราจะไม่ได้ไปแก้ปัญหาที่มันเป็นหนักๆหรือใหญ่ๆเหมือนของผู้ใหญ่ แต่นักเรียนควรจะเริ่มฝึกตั้งแต่ ยังเป็นเด็กเพื่อโตขึ้นนักเรียนจะได้เผชิญปัญหาและสามารถแก้ปัญหานั้นได้ เราลองมาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันนะคะ ตัวอย่างของคุณครูต่อไปนี้ มาดูดิ สำรวจความรู้ก่อนเรียนมีกิจกรรมให้นักเรียนทำเป็นการเรียงลำดับขั้นตอนของกิจกรรมต่อไปนี้ นี่คือการฝึกการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะ มาดูกิจกรรมที่ 1 กิจกรรมสวมถุงเท้าและรองเท้า มีขั้นตอนมาให้นักเรียนทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ 4 ขั้นตอนนักเรียนลองมาเรียงดูสิคะว่า 4 ขั้นตอนนี้การสวมถุงเท้าและรองเท้าขั้นตอนไหนควรจะมาก่อนเป็นอันดับแรก ขั้นตอนไหนจะอยู่อันดับสุดท้าย เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนได้คำตอบกันหรือยัง มาดูซิว่าคำตอบของนักเรียนเหมือนกับคำตอบของคุณครูไหมคะ คุณครูได้คำตอบข้อที่1นะคะ ขั้นตอนแรกงองูมาก่อนเลย เตรียมถุงเท้าและรองเท้า ขั้นตอนต่อมาเป็นข้อไหนคะ กอไก่เมื่อเตรียมถุงเท้าและรองเท้าแล้วสวมถุงเท้า ขั้นตอนต่อมาเมื่อสวมถุงเท้าแล้วสวมรองเท้าและขั้นตอนสุดท้ายเมื่อสวมรองเท้าเสร็จแล้วนั่นก็คือการอะไรคะ ผูกเชือกรองเท้า มาลองอีกหนึ่งกิจกรรมสิคะ กิจกรรมที่2ชงเครื่องดื่มช็อกโกแลตเย็นมี4ขั้นตอนเหมือนกัน นักเรียนลองดูสิว่านักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนได้อย่างไร ได้ไหมคะมาดูคำตอบข้อที่2ขั้นตอนแรกคืออะไรคะ ตักผงช็อกโกแลตใส่แก้ว ขั้นตอนต่อมาเทน้ำร้อนใส่แก้ว จากนั้นทำไงคะ เทนมข้นใส่แก้ว และสุดท้ายหยิบน้ำแข็งใส่แก้ว ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ดื่มได้แล้ว มาลองอีกสักหนึ่งกิจกรรมนะคะ กิจกรรมนี้นักเรียนบางคนอาจจะเคยช่วยงานคุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้ดีว่าต้องทำอย่างไร นั่นก็คือการซักผ้า นักเรียนลองเรียงลำดับสิคะขั้นตอนการซักผ้า นักเรียนมีขั้นตอนการซักผ้าอย่างไร คำตอบมาแล้วค่ะ ขั้นตอนที่1ทำยังไงก่อนคะ เติมน้ำใส่กะละมังใช่ไหมคะ พอเติมน้ำใส่แล้ว นักเรียนก็ใส่ ผงซักฟอก จากนั้นขั้นตอนต่อมา ใส่ผ้าในกะละมัง เมื่อใส่ผ้าแล้วขั้นตอนต่อมายังไงคะ ขยี้ผ้า ขยี้ผ้าแล้วยังไงคะ บิดผ้า บิดผ้าและสุดท้ายก็คือนำผ้าไปตาก เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนกับคุณครูไหม ค่ะ มาดูกิจกรรมต่อมานะคะ เป็นกิจกรรมในวันหยุดโป้งก้อยและอิ่มช่วยกันทำความสะอาดบ้าน จุดประสงค์การเรียนรู้ในกิจกรรมนี้คือ 1. จัดลำดับขั้นตอนในการทำงาน 2. เปรียบเทียบผลจากการจัดลำดับขั้นตอน ไปดูกิจกรรมกันนะคะ ในวันหยุดนี้โป้งก้อยและอิ่มช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ต่อมานะคะ เด็กๆช่วยกันทำความสะอาดบ้านโดยมีขั้นตอนคือไงคะ เอาไม้ถูพื้นจุ่ม กวาดก้อนกวาดก้อนคุณครูลืมไปค่ะ กวาดพื้นเสร็จแล้วเห็นไหมคะ เมื่อกวาดพื้นเสร็จแล้ว เริ่มเอาไม้ถูพื้นจุ่มลงไป บิดบิดถูถูจากนั้นโป้งถูพื้นอย่างมีลำดับขั้นตอนเพื่อไม่ให้ถูซ้ำที่เดิมเห็นไหมคะ วนไปเป็นตามลำดับขั้นตอนเสร็จแล้วก็ถูพื้นสำเร็จ ต่อมาโป้งกับก้อยไปทำอะไรต่อคะ จากนั้นเมื่อถูพื้นเสร็จแล้ว โป้งงานถนัดเลย โป้งไปกวาดอะไรคะ กวาดหยากไย่บนเพดานกวาด เรียบร้อย เพดานเป็นยังไงคะ เพดานสะอาดไม่มีฝุ่นแล้ว แต่เป็นยังไงคะนักเรียน ฝุ่นไม่ได้อยู่บนเพดาน แต่ฝุ่นนั้นตกลงมาอยู่ที่พื้นเต็มไปหมดเลย จากกิจกรรมนี้ทำให้โป้งกับก้อยรู้ว่า ถ้าเราไม่จัดลำดับการทำงานที่ดีเนี่ยทำให้เราต้องทำงานซ้ำซ้อน โป้งกับก้อยก็ต้องมากวาดพื้นใหม่ถูพื้นใหม่ ซึ่งเป็นการทำงานซ้ำซ้อนทำให้เสียเวลาแล้วก็ทำให้เป็นไงคะหมดแรงหมดพลังในการทำงาน จากกิจกรรมนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่า การจัดลำดับขั้นตอนในการทำงานที่ดี ช่วยให้ไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนทำให้ประหยัดเวลาและประหยัดแรง ผลลัพธ์ที่ผิดพลาดอาจเกิดขึ้นจากการจัดลำดับขั้นตอนที่ไม่เหมาะสม สามารถแก้ปัญหาได้โดยการจัดลำดับขั้นตอนใหม่อีกครั้ง แล้วก็วางแผนก่อนลงมือทำช่วยให้เรามองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น และนำไปสู่การทำงานที่ดีนะคะ จากกิจกรรมนี้นักเรียนมาดูซิว่านักเรียนจะช่วยโป้งกับก้อย จัดลำดับขั้นตอนในการทำงานได้อย่างไรบ้างคะ นักเรียนลองไปทำเป็นการบ้านดูนะคะ ว่านักเรียนจะช่วยโป้งและก้อยจัดลำดับได้อย่างไร และคุณครูขอฝากด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ให้นักเรียนกลับไปทบทวนกิจกรรม ในแบบฝึกหัดวิทยาการคำนวณในหน้า 2 และหน้าที่ 3 เป็นกิจกรรมการทำแซนด์วิชและการทำลูกชุบ นักเรียนลองไปทบทวนดูนะคะ โดยไปเรียงลำดับขั้นตอนการทำแซนด์วิชเป็นอย่างไร นักเรียนสามารถเรียงลำดับได้ไหม และกิจกรรมการทำลูกชุบเป็นอย่างไร นักเรียนสามารถเรียงลำดับได้ไหมเช่นกัน แล้วจะมาเจอกับคุณครูในชั่วโมงหน้า มาดูว่าคำตอบการทำของนักเรียนกับคุณครูจะเหมือนกันไหมนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนออนไลน์ แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ